สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องหม่ำซกเล็ก Channel วันนี้ต้อนรับน้องใหม่ครับ จากน้องเรนูกลับมาเป็นน้องพิไลครับผม ครับติดตามครับ ติดตามไปเรื่อยว่าสิมีขึ้นมาเรื่อยๆ สิมีหยังแหน่ขึ้นมา ติดตามครับ ติดตามตอนต่อไป
โอ้
ครับผมเนี่ย มาใหม่ครับ ก็โตก็
โอ้ยมาฮอดว่าหันก็เลยให้ค่าเบียร์เพิ่นไปสองขวดค่าเพิ่นจูงมา
โตก็ส่ำกันแหละครับ แต่ว่ากันอ้วนกว่ากัน
ชน
กำลังมีท้องแม่นบ่
เออท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนนะครับแต่ตัวนั้นก็เสียบแล้วครับ จับเสียบแล้ว แต่มันจ่อยซื่อ
ไล่สด
ก็รอติดตามครับ น้องเรนู น้องพิไล แล้วก็ต่อไปก็น้องพิล่า แล้วก็ต่อไปอีกน้องพิเรนครับผม
ยังว่าไอ้เพิ่งว่าอันต้องไปหาเสือนี่ยังมาใส่ยันว่าแม่งมัน
ครับนะครับ
แม่งมันตอมแม่งนั่นมันเป็นนั่นเขาสิฉีดยาอยู่เขา
พอดีพวกน่ะน้องเรนูกำลังหาวครับกำลังหาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเป็นตัวมันเป็นตัว
หาวหาว เออมันหาวเพิ่นเนี่ย
เป็นหยัง เลยตีมันเลย
เพิ่นไข้เพิ่นอยากห่วงนะห่วง
ตีมัน
ห่วงนะเพิ่นอยากห่วงมานำกันอยู่นำกันครับเข้าใจบ่ครับบ่แม่นกับของอยู่ผู้เดียวยามนั้นก็อยู่ผู้เดียวน้ำตาไหลเด้ล่ะ
มาปีนเขาอ่ะ
ฮะ พูดแล้วเพิ่นหาวคือ ครับเป็นเจ้าของแล้วเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของ
อย่าอย่า เออ
เป็นเจ้าของอยู่เนี่ยก็ให้เพิ่นอยู่นำมาอยู่ร่วมกันหรอกครับเว้ากันตัวเนาะปรึกษากันตัวมาจากไสบ่ไสตัวเนาะ
อืม
บ่แม่นว่ามาฟิดปัดฟิดปัด
นั่น
ปานอีแก้วนี่ก็ได้
หาบ่ดีเด้
มาคือกันอยู่บ่ถือกัน ฮักทั้งสองแหละมาทั้งสองก็ฮักทั้งสองน่ะ บ่ได้ว่าฮักสิ่งดอก อีกจักพอดีดอกสิ้
หอมเอาอันกับไฟเอาเขากับไฟมากัน
นปีก็พอดีแหละครับ ได้ออกรับน้องใหม่พอดีแหละเดี๋ยวก็พอดีแต่มีเมนูพิเศษให้บักหม่ำเฮ็ดอีก
เฮ้ยตาเอากับไฟมายะติ๋มมายะติ๋มอีกอันเขาอันนี้
เป็นหยังก่อนนาย บ่ต้องอีคัดเบ
ออกอีก ปีนครับเลย
กินมาใส่
ปีนถุงปีนถุง ครับมันมีเงิน
อีหยัง
น้องหยังเกาะ มาปืน น้องหยังเกาะ
ไล่
น้องพิไลมันสิหลงแต่พิลาพิไลเลยครับตั้งชื่อให้มันคล้องจองกับเรนูไหม เรนูกับเลน่าตัวเนาะเออบ่แม่นโอ้ผิดแล้วเว้าไปแล้วบัดนี้ <laughs> เรนูเรนู เรนู ครับ พี่สมหวังบ่เออพี่ปัญญาปัญญาเรนู อุ้ยนั่นนั่นโอ้แพงไปเลยบัดนี้แหมนี่แหม
ตีเอาไม้ฟาดมันเลย
เออ บ่โดนเด้อบ่โดนเนี่ย
ไปตีหาเห็นเด็กหน่อยบ่ได้ดิก่อนไปบ่ได้
พูดเนี่ย เปิดมานี่ พูนผู้นั้นฮู้บ่พูน
ก่อนเลย
พูนพูน ครับจักอยู่แพงอยู่จักอยู่เว้ากันตัวเนาะ อยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกัน ฮักกันตัวแพงกันตัวสัว เลี้ยงมาคู่กันแล้ว พอดีละหม่ำก็ได้เมนูใหม่ๆแล้วบัดนี้ ก็ส่งมาให้ตัว ค่าเหล้า ค่าเหล้า ค่าเบียร์ ค่าขึ้นภูขึ้นค่ายไปเถอะ ดับซ้ำ เขียนให้ดับปั๊บโลด ติดตาม ติดตามครับ อันนี้ 4 เดือน งัวมันออกจักเดือนก่อน ประมาณนั้นครับ สิ้นปีพอดีครับ ตัวขาว แม่นบ่ ก็ซ้ำสิ้นปีพอดีครับ ซ้ำปีหนึ่งพอดีครับ สิ้นปีพอดีครับ แม่นบ่ครับ 4 เดือนมันก็ซ้ำ 4 เดือนนั่นแหละ แค่สิ้นปีพอดี เข้าไปเขาซื้อเสาปูนกับลวดหนามสูงเลยตัว บ่อจักหน่อย นะ ขุดบ่อให้มันเห็นน้ำจักหน่อย ขุดไกลออกจักหน่อย ไถหม่องเก่า ไถหม่องแปน บ่แม่น มันแปนมาไถบ่ได้ มันสิล่ม ไถทางนี้ ไถเนินขึ้นเนิน แค่นี้นะครับ ติดตามตอนเขาที่มีน้องใหม่มาเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ครับ สวัสดีครับ พอดีก็ตื่นเช้ามาก็สิว่าสิมาเอาหญ้าให้ลำไพครับ กับอันเรนูครับ เป็นไดนอนเมื่อคืนนี่ ฮะ นอนมีแฮงบ่ลำไพ ครับ สบายดีบ่ นอนเมื่อคืน สบายดีบ่ อากาศดีบ่อยู่นี่ คอกใหม่ ขอให้คุ้นๆ เด้อ เข้าใจบ่ครับ อยู่ค้ำอยู่คูน ออกลูกมาก็ให้มันมีแต่ลูกสาว ถ้าลูกเถิกก็ให้มันตัวใหญ่ ราคาแพงๆ เข้าใจบ่ครับ ลำไพ โลกกับงัวนี่แหละครับผม เขาจัง ว้าย นั่น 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 <laughs> เรนูไหม เรนูเป็นคนสั่นวะ ตื่นไปเลยบ่นี่แหม ว่าล่ะ ครับ ครับ ฮักอยู่ตัว ฮักคือกัน ฮักคือกัน เว้ย เป็นบางย่องบ่ได้บ่นี่แหม เว้ย เป็นสั่นวะ อย่าบางย่อง อย่าบางย่อง ฮู้ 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 ฮัก บ่ได้ฮักพิงดอก ฮักทั้งสองน่ะ ฮักทั้งสามพุ่นน่ะ พุ่นครับ อันหนึ่ง ตัวหนึ่ง อันมูลครับ มูลทรัพย์ของคู่หูดูโอผมนี่ครับผม เป็นแป้งอย่างนี้ นอนซองแล้วซองอีกอยู่ อันนี้ชื่ออีผิงครับ ผิงผิง <laughs> แม่นบ่ครับ ผิงผิง ผิงผิงเอ้ย ผิง แน่ นั่นนั่น หันดักมาทางนี้ละ ครับผม แล้ววิวก็นี่ครับ บ้านติดทะเลสาบนะครับผม มันก็เลยหม่องนี้ก็เลยราคาแพงครับ พื้นที่นี่เขาสิมาซื้อ บ่แม่นสิไร่ละพันล้านหรอกครับ มันติดทะเลสาบครับผม เพราะที่ก็หลายไหมครับ ที่ประมาณ 3,000 กว่าไร่ 3,000 กว่าไร่นี่ก็แบ่งออก ก็บ่ให้แบ่งให้ผู้ใดล่ะครับ พี่น้องมีหลาย เดียวเดียวครับ คิดว่าก็เอาผู้เดียวนี่ก็ที่อ้างครับ <laughs> 3,000 กว่าไร่ นอกนั้นก็มีละที่ของส่ำที่เว้าแหละครับผม เว้าความฮาแล้วครับ สนุกสนานไปกับช่องหม่ำซกเล็ก Channel นะครับผม เนี่ย พอดีตื่นมา ลำไพเพิ่งมาวันครับ ไปมาคุณเรนูเขาก็เลยตื่น เขาก็เลยหวงเลย เป็นหวงที่นะครับ เฮาไปเว้ากับลำไพแน่ก็เขามีแต่สิแล่นใส่เฮา ว่าเฮาฮัก ฮักนำกันเบิดล่ะครับ ฮักเทิงมันเรนู เทิงลำไพ เทิงผิงผิงครับ <laughs> ผิงผิงเขามีรถติดตัวนะครับผม รถเปิดประทุนอย่างดีนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ครับ ติดตามครับ ติดตามนำครอบครัวของช่องหม่ำซกเล็ก และติดตามช่องหม่ำซกเล็ก กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับที่ติดตาม ขอบคุณครับ